ครับ หยิบปืนมันมาได้ผมก็นอนหงายท้องเลย <laughs> แล้วพอนอนหงายท้องเสร็จใช่ป่ะผมก็ถือปืนผมก็บอกนึงถือปืนของ
ครับ มันกระบอกหนึ่ง
ของมันก็บอกนึงมามาบอกแล้วมึงหนีไปเลย
ครับ
มึงหนีไปเลยกูไม่ไหวแล้วมึงอยากทำอะไรมึงทำเลย
ครับ
อะไรเงี้ยผมก็มันก็ไปไม่ไหว
ครับ
สุดท้ายลูกน้องมากันเต็มเลยมาถึงปุ๊บเฮ้ยหัวหน้าเป็นไงอะไรเงี้ยบอกไม่เป็นไรมาถึงปุ๊บ มันโดนมันลูกน้องมาช่วยจับหมดเลยนะ
ครับ
ส่วนผมเนี่ยถือปืนสองบอก
ครับ
มันนึกว่าผมมาโดนยิงแล้วเพราะผมนอนหงายท้องอย่างนี้นะฮะ
มีคดีมีคดีไหนที่เกิดขึ้นไหมครับที่ท่าน ทำคดีนี้แล้วรู้สึก สะเทือนใจที่สุดหรือสงสารผู้ที่เป็นเหยื่อมากที่สุด แล้วตั้งปณิธานว่าต้องจับไอ้คนนี้ให้ได้เลย
อ๋อมีฮะ
คดีอะไรครับ
เอ่อมีสองเรื่องเรื่องที่คุณโอ๊คถามเรื่องแรกเมื่อกี้เมื่อกี้ก็ก็นึกออกแล้วว่าว่าว่าเรื่องอะไรครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องที่บอกว่าสะเทือนสะเทือนใจนะฮะ
ครับ ครับ จนจะอาฮะ
ก็ ตอนนี้ตอนนั้นผมมาเป็น สารวัตรสืบ
ครับ
ที่ ที่ภูธรจังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะครับเอ่อ มีผู้ค้ายาเนี่ย
ครับ
นะครับผู้ค้ายาเนี่ย เขา ค้ายา นะครับแล้วก็ บ้านอยู่ท่ามะกานะครับขอขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะฮะ
ครับ
ก็ทุกวันนี้ยังยังจำคุกอยู่
ครับ
นะเขาเนี่ย ค้ายาเป็นวัยรุ่นค้ายามีวันหนึ่งนะครับตำรวจเขตอำเภอท่ามะกานี่แหละนะครับเขา เข้าไปค้นแล้ว ไอ้น้องคนนี้นะครับ ได้หลบหนี
ครับ
แล้วโยนยาบ้าทิ้งเข้าไปในบ้าน
ครับ
แล้วแม่อยู่
อืม
นะครับแล้วตัวเองก็ไม่ยอมมารับผิด นะครับเหมือน แม่เนี่ยจะต้องรับโทษ
เพราะยาบ้าของกลางอยู่กับแม่ที่อยู่ในบ้านโอ้โห
นะครับ ใช่ใช่ตามตำรวจก็คงทำตามกฎหมายนะครับผมผมอันนั้นรายละเอียดที่ที่ผมมารับรู้ภายหลังว่าเฮ้ยไอคนเนี้ยมันค้ายา
ครับ ครับ
แล้วผมรับรู้แค่นี้นะแล้วรายละเอียดเป็นอย่างนี้รับรู้แค่ว่าเฮ้ยมึงปล่อยให้แม่ต้องมารับโทษแทนมึง เพราะมึงเป็นคนทิ้งยาบ้าแล้วหลบหนีตำรวจไปได้อย่างเงี้ย
ครับ
พอผมมีลูกน้องมารายงานว่าเนี่ยไอคนเนี้ยนะครับ มัน มีเหตุการณ์แบบนี้ผมเลยบอกเฮ้ยไม่ได้
ครับ
อย่างนี้มึงถือว่าเป็นลูกที่เลวมากอกตัญญูมากเพราะฉะนั้น เริ่มหาข้อมูลเริ่มติดตาม เริ่มทำการ สืบสวนอย่างจริงจังเพื่อต้องการจะจับมาเป็นลงโทษให้ได้
เพื่อจะได้แม่เขาจะได้หลุด
แม่เขาว่า จำคุกแล้ว
ครับโอ
จนจนจ้นจนน่าจะออกมาแล้ว
ครับ
นะครับแต่ผมด้วยความที่ว่าเฮ้ยใช้ไม่ได้
ครับ
ผมก็เลยบอกในชุดบอกน้องให้หาข้อมูลนะครับไอ้คนเนี้ย
ครับ
ให้ได้แล้วเริ่มการวางแผนในการล่อซื้อในการอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วสุดท้ายก็จริงๆฮะผมสามารถที่จะ มาล่อซื้อ ยาจาก ไอ้น้องคนนี้
ครับ
นะครับได้ในเขตพื้นที่อำเภอบ่อพลอย
ใช้เวลาประมาณ
โอ้ยผมผมผมว่าใช้เป็นปีนะ
เป็นปีโอ้โห
รอจนจนวันหนึ่งอะถ้ามันจะเข้าทางเรานะ
ครับ
มันก็เข้า
คือยังตามอยู่ยังไม่ทิ้งเคสนี้
ไม่ทิ้งฮะตามตลอดจนจนผมเนี่ยตอนนั้นอยู่ท่าเรือด้วย
อืมครับ ครับ
ผมเป็นสารวัตรสืบอยู่ที่ท่าเรือด้วยสองปีแล้วมาอยู่ที่สารวัตรสืบที่จังหวัด นะครับแล้วก็ตามมาตลอดนะครับตามมาจนผมว่าเกินปีนะ
ครับ
ตามมาจนวันหนึ่งเนี่ยสายลับบอกว่าสามารถล่อซื้อยาจากไอ้นี่ได้
ครับ
นะครับจากไอ้คนนี้ได้ นะครับผมเนี่ย ก็เลยวางแผนแล้วก็ ชนกันเลยวันนั้นนะครับมาส่งยาบ้าที่ในเขตพื้นที่อำเภอบ่อพลอย
ครับ
ยาบ้าแค่สอง สองพันเม็ดเองหนึ่งมัดเนี่ย
ครับ
นะครับหนึ่งมัดเนี่ยเท่ากับ สองพัน เม็ดนะครับจับได้อันนี้เป็นเป็นอะไรที่ว่าเคยเคยคิดนะแล้วก็ภาวนากับตัวเองนะว่า กูต้องจับมึงให้ได้
ครับ
ด้วยความเนรคุณด้วยความอกตัญญูมึงเนี่ยทำให้ แม่มึงบุคารีมึงเนี่ยต้องมารับโทษแทนมึงเนี่ย
บุพการีอ่ะ ครับ
รับไม่ได้ อันเนี้ยผม เคยตั้งไว้แล้วก็ผมก็ทำได้จริงนะก็เลยรู้สึกว่าเออเวรกรรมมันมีจริงนะถ้าเราตั้งใจทำความดีนะ
ครับ
แล้ว แล้วจะจับเคสนี้ให้ได้เนี่ยเรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริงๆแล้วไม่ไม่กัดไม่ปล่อยจริงๆอ่ะ
ครับ ครับ
ก็จับได้ทุกวันนี้ยังยังจำคุกอยู่เลยฮะยังไม่ออกเลย
จากคดีที่รู้สึกสะเทือนใจนะว่าทำไมลูก
ครับ ใช่ใช่
ทิ้งยาแล้วแม่บุพการีต้องมาติดคุก
ครับ
ตามราวีไม่เลิก
ไม่เลิกไม่ปล่อย
จากสะเทือนใจจนกลายเป็นภูมิใจโอ้ยฉัน
ใช่ภูมิใจว่าเออ
ทำหนึ่งปีผ่านไป
อย่างน้อยเราเรา เราสามารถที่จะทำทำทำสำเร็จนะเคสจากที่มันไม่น่าที่จะมีใครมาตามแล้วแหละ
ครับ ครับ
ผมไม่มีใครคิดหรอกว่าเนี่ย
เป็นปีแล้วอ่ะ
ก็แม่ของมัน
ครับ
ครอบครัวมันอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ว่าเฮ้ยคุณเป็นลูกอะเราเรารับไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยความ
ครับ ครับ
ความกตัญญูนะครับความกตัญญูผมว่าถ้าใครมีความกตัญญูต่อบุพการีพ่อแม่หรือผู้บังคับบัญชาหรือคนที่มีพระคุณกับเราอะแล้วเราตอบแทนเขาเนี่ยเราตอบแทนพวกเขาได้เนี่ยผมว่า
ครับ ครับ
ชีวิตเราเจริญนะฮะ
ครับ
ผมผมคิดอย่างนี้นะครับเพราะผมก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นตลอด
ครับ
นะครับ
ก็ ถ้าวันที่ท่านจับ ไอ้เจ้าคนนี้นะจับมาได้ วินาทีที่เขาเข้าเรือนจำเขาจะได้รู้เลยว่าแม่เขาต้องเจอกับอะไรหนึ่งปีที่ผ่านมา
ใช่ ใช่
นะคุณจะได้รู้ความรู้สึกแม่แล้วว่าการอยู่ในคุกเป็นยังไง
ใช่
เพราะคุณต้องมารับผลกรรมเดียวกับที่คุณทำกับแม่คุณนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจ
ครับ
นะครับแล้วส่วนคำถามแรกที่ท่านบอกเหตุการณ์ไหนรู้สึกว่า มีการปะทะการเฉียดตายและมีการสูญเสียผู้ใต้บังคับบัญชาไหม
อัน ผมยังไม่เคยมีนะฮะ
ครับ
มีการต่อสู้กันมีการยิงกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลักยุทธวิธีเป็นหลัก
ครับ
คือไม่รู้ว่าจะมีเหตุอะไรแล้วแต่อุปกรณ์เสื้อเกราะการกระสุน
ครับ
นะครับหรือ กำบังสิ่งกำบัง ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือกำแพงอะไรก็แล้วแต่นั้นคือบอกน้องตลอดว่าเวลามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นคุณต้องหลบหมอบแล้วเข้าที่กำบังให้ปลอดภัยแค่นั้นเองจับได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
ครับ ครับ ครับ
นะครับและอย่างที่คุณโอ๊คถามว่าเหตุการณ์ไหนที่ที่เรา มีความภูมิใจในการเข้าไปจับนะครับอันนั้นก็เหมือนกันอันนี้อันนี้เคสแรกอันนี้อันนี้อันนี้นายเรวัต
ครับ ครับ
ก็ ก็พูดถึงผมด้วยเวลาหลังจับจับจับเหตุการณ์นี้เสร็จมันมีคดีฆ่า
ครับ
ฆ่าลุงแก่ๆลุงที่มีอายุเยอะแล้วนะขอโทษฮะลุงที่มีอายุแล้วอยู่ที่เขตท่าม่วงตำบลบางสาลาเป็น
ครับ ครับ
โกดังขายพวก พลาสติกอะไรเงี้ยฮะ มีวัยรุ่นเข้าไปฆ่าแล้ว เอาสร้อยคอไป นะครับแต่เราไม่รู้ว่าเขาอะลักปืนของลุงไปด้วยขนาดสามห้าเจ็ด
ครับ อืม
ครับก็เลยสืบสวนกันตามล่ากันก็ขับรถวนกันอันนี้นะครับรถวนกันรู้แล้วคนร้ายเป็นใครมีสายลับชี้ตลอดนะครับ
เหตุเกิดตอนประมาณกี่โมงครับ
เหตุอันนั้นเหตุที่ฆ่าเนี่ยนะครับช่วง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 เช้าแต่ช่วงบ่ายหรือข้ามมาอีกวันหนึ่งนะครับแล้วสืบกันมาข้ามอีกวันหนึ่งยังรู้ว่าคนร้ายเนี่ยอยู่ในพื้นที่อยู่
อ๋อก็เลยวนกันอยู่
นะก็เลยวนกันอยู่ช่วงนั้นเกิดเหตุประมาณช่วงบ่ายสองที่ที่ที่ตามจับนะฮะ
ระดม ครับ
ที่ตามจับ เหตุเกิดเนี่ยช่วงประมาณบ่ายสองก็ขับรถกันไปมีสายลับอยู่ในรถด้วยขับรถกันไปแล้วให้สายลับชี้เลยว่าคนไหนคนไหนยังอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับก็ขับรถมาในเขตพื้นที่ของ
ครับ
ตำบลบางสารานะครับเขตของอำเภอท่าม่วงเนี่ย
ครับ
ขณะที่ขับรถอยู่เข้าไปในตามหมู่บ้านเนี่ยก็สายลับชี้เลย พี่ไอคนนี้แหละ มันนั่งซ้อนท้ายอยู่
ครับ
มีมอเตอร์ไซค์ไปนะครับมีเพื่อนมันขับแต่ไอคนที่ก่อเหตุเนี่ยคนที่ลงมือฆ่าเนี่ยนั่งซ้อนท้าย
ครับ
นะครับ ผมก็เลยพอถึงปุ๊บก็ให้รถเข้าไปจี้ตูดเลยปื๊ดมันเห็นรถมันกระโดดลงมอเตอร์ไซค์เลยครับ
ครับ
มันกระโดดลงเลยตุ้มตอนนั้นผม แล้วผมร้อยเอกนะย้อนกลับไปตอนนั้นร้อยเอกเป็นหัวหน้ารพนี่แหละกระโดดนายเรวัตเขาก็
ครับ ครับ
อยู่ในเหตุการณ์นะครับแต่เขาไม่ได้เข้าไปวิ่งกับผมนะฮะ
ครับ
หลังจากเหตุการณ์นะแกถึงเข้ามาคุยกับผมนั้นขณะนั้นเนี่ย นะครับพอรู้ว่าคนร้ายคนร้ายรู้ว่าเราเนี่ยลงจากรถผมยังไม่ทันจะรถจะไม่ทันจะจอดเลยผมก็โดดลงล้มเลยกลิ้งก่อนครั้งแรก กลิ้งล้มไปแล้ว
เท่เลยลงไป
โห เสร็จปุ๊บ คนร้ายวิ่ง ลงไปในทุ่งนาลงไปหลังโรงงานลงไปในดิน
โอ้โห
วิ่งกัน ผมก็กวด
ครับ
ก็กวดไปวิ่งเยอะวิ่งเกินกิโลอ่ะวิ่งกันนานจนเหมือนตลกอะฮะ
ครับ ครับ
พอเราวิ่งมันก็วิ่ง
ครับ
พอมันพอมันเหนื่อย
แล้วก็
เราก็เหนื่อย พอมันหยุด
อ๋อแล้วก็หยุดเออ
พอมันเราก็หยุด ห่างกันประมาณแปดสิบเมตรเกือบร้อยเมตรเห็นอย่างเงี้ยแต่วิ่งไม่ทันมัน
ครับ ครับ
ครับ ตัดใจ โคลนก็ครึ่งแข้งนะฮะมันวิ่งในน้ำด้วยอะไรด้วยมันเหนื่อย
ครับ ครับ
เหนื่อยแล้วหอบ หอบแล้วมันก็พอมันวิ่งอีกผมก็วิ่งจนสุดท้ายเนี่ยต่างคนต่างวิ่ง
ครับ
นะครับจะทันแล้วอีกประมาณสักสี่สิบเมตรห้าสิบเมตรเห็นแล้วใกล้ๆแล้วคราวนี้พอถึงเวลา
ครับ
ใกล้ถึงกันเนี่ยมันมีรั้วลวดหนาม
ครับ ครับ
นะมีลวดหนามมันกระโดดพุ่งไปเลยครับลวดหนามห้าเส้นอ่ะมันมีช่องนิดเดียวมันกระโดดพุ่งเข้าไปเลยแล้วโอ้โหรอด
ครับ อ่า อย่าบอกนะมันผ่านไปเลย
มันผ่านไปเลยครับ
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
ไม่เกี่ยวอะไรเลยไม่รู้ว่าเกี่ยวเปล่าไม่รู้อะแต่ผมว่าเฮ้ย
โอ้โห
เราบอกที่วิ่งมาตลอดเป็นกิโลสองกิโลเนี่ยที่กวดมาแล้วเหนื่อยนะ มันหนีได้เพราะแค่ลวดหนามนี่หรอวะอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็พุ่งบ้างฮะ
พุ่งมั่งผ่านเลยฮะ
ผ่านเหมือนกันพุ่งไปเนี่ยหมดเลยข้างหลังเนี่ยนะปุ๊บ
<laughs>
คุณโอ๊คใช่ไหม มันวิ่งมาไกลกับผมเนี่ยไกลมากเป็นกิโลสองกิโลแล้วแล้วไปถึงปุ๊บเนี่ยมันไปไม่ไหวแล้ว
ครับ อ๋อ
มันอยู่ในลวดหนามฝั่งตรงข้าม
ครับ
ผมมันอยู่ลวดหนามฝั่งนี้
ครับ
นะครับผมก็ไม่รู้ทำไมก็กระโดดพุ่งเข้าไปแล้วก็แบบไปให้ได้เราก็หลุดไปจนได้แล้ว
ครับ
แล้วไปเจอมัน
ครับ
ก็ไม่ได้ไปจับมันนะ
ครับ
ผมก็ไปนอนกับมัน
พัก <laughs> พักก่อน
มันไม่ไหวจะเหมือนจะเป็นลมฮะเหมือนจะเป็นลมแล้วแบบเหมือนจะเป็นลมแล้วมันก็แบบ
เออ ครับ
มัน
ทั้งคู่อ่ะ
ทั้งคู่อ่ะมันก็ไม่ไหวผมบอกมึงหนีไปเลย
ครับ ครับ
อ่ะแต่ผมมันบอกมึงหนีไปเลยมันมันก็ไปไม่ไหวเพราะนอนมันจะเหมือนจะตายอ่ะผมก็เหมือนจะตายเอาง่ายๆนะครับ
ครับ
ผมก็เลย ตอนนั้นลูกน้องยังไม่มีใครมาเลยอยู่กับมันสองคน
ครับ
ลูกน้องจ่าดาบขับรถสี่ประตูนั่งแอร์มาเย็นเลย แต่ก่อนที่มาถึงเนี่ย
ครับ
ผม ไปเหยียบมัน
ครับ
แล้วก็บอกให้มึงไม่มึงถืออะไรอยู่มันถือห่อผ้าอยู่อ่ะ
ครับ
ห่อผ้าอยู่พูดแล้วขนลุกเลย
ครับ
ห่อผ้ามันก็นอนทับคว่ำหน้าอยู่เงี้ยผมก็ไปพลิกตัวมาพอพลิกตัวมาในมือปืนสามห้าเจ็ด
ครับ โอ้โห
โอ้โหผม พอพอพอเห็นปืนผมตกใจ
ครับ
หยิบปืนมันมาได้ผมก็นอนหงายท้องเลย แล้วพอพอนอนหงายท้องเสร็จใช่ป่ะผมก็ถือปืนผมก็บอกนึงถือปืนของ
ครับ อืม มันก็บอกหนึ่ง
ของมันก็บอกนึงมามาบอกให้มึงหนีไปเลย
ครับ
มึงหนีไปเลยกูไม่ไหวแล้วมึงอยากทำอะไรมึงทำเลย
ครับ
อะไรเงี้ยผมก็มันก็ไปไม่ไหว
ครับ
สุดท้ายลูกน้องมากันเต็มเลยมาถึงปุ๊บเฮ้ยหัวหน้าเป็นไงอะไรเงี้ยบอกไม่เป็นไรมาถึงปุ๊บ มันโดนมันลูกน้องมาช่วยจับหมดเลยนะ
ครับ
ส่วนผมเนี่ยถือปืนสองบอก
ครับ
มันนึกว่าผมมาโดนยิงแล้วเพราะผมนอนหงายท้องอย่างนี้นะฮะ
<laughs>
สุดลูกน้องก็ จับไปนั่งขึ้นรถส่วนผมเนี่ยลูกน้องมาประคองสองข้าง
ครับ อ่า
ถอดเสื้อออกเลยเอาน้ำให้แล้วผมเหมือนจะอ้วกอ่ะ
ครับ ครับ
คนวิ่งเยอะฮะวิ่งเยอะแบบ
ครับ แล้วมันจ่อมโคลนด้วยอ่ะโอ้โห
โอ้ทั้งโคลนด้วย สุดท้ายเนี่ยเคสเนี้ยผมวิ่งแล้วแล้วแล้วจับได้แล้วตอนที่มันหงายท้องมาแล้วเอาปืนสามห้าเจ็ดอยู่ในมือ
ครับ
เฮ้ย นี่กูไม่ไม่ตายตั้งแต่ร้อยเมตรแรกแล้วหรือวะหมายถึงว่าถ้ามันยิงผมอะตั้งแต่ร้อยเมตรแรกห้าสิบเมตรแรกที่วิ่งกวดกันอะแล้วเนี่ยถ้ามันยิงนะผมว่าผมตายตั้งแต่วันนั้นแหละนี่พูดเรื่องจริง
เออแล้วมันหัน ใช่ ครับ อืม ถ้าหันมายิงนะเพราะเราขามันติดโคลนมันจะเคลื่อนไหวไปไหนก็ลำบาก
หันมายิง ก็ตามไปตลอดอะเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ไป ยิงมันอะไรมันต่างคนต่างวิ่งแต่ถ้ามันหันมายิงทั้งทั้งที่ในมือมันอะ
ครับ ครับ
ถือปืนตลอด
ครับ
สามห้าเจ็ดตลอดแล้วก็แต่มีผ้าพันไว้ไงเราไม่รู้อะไรตอนตอนนอนทับเนี่ยมันก็ทับอยู่เงี้ยจนเราพลิกมาเราเห็นปืนโอ้โหเราก็หยิบปืนมาแล้วมันไม่ยิง
อืม ครับ ครับ
นะครับตอนนั้นก็ก็เลยถาม ก็เลยถามว่าเฮ้ยทำไมมึงวิ่งมืออายุเท่าไหร่บอกผมอายุสิบแปด
โอ้โห
ผมไปฝึกทหารฝึกอะไรมันมาไม่รู้
โอ้โห
กำลังแบบกำลังเปรียวเลย
ครับ
เราก็โอ้โหตอนนั้นก็น่าจะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดได้แล้วมั้งก็ยังพอวิ่งได้
ครับ ครับ
จับมาได้เสร็จปุ๊บ ก็นำตัวมาที่โรงพักนายเหลือเขาก็มานะวันนั้นนะ
ครับท่านวัดมา
ท่านวัดมาด้วยที่โรงพักท่าม่วงสภ.ท่าม่วง ได้ยินแกชมเหมือนกันนะ เราก็แอบดีใจนะแกว่าไง ไงนะได้ข่าวว่ายิ่งวิ่งยังกับม้าเลยเหรอเขาว่านี่ <laughs> นายเลเขาก็พูดก็ชมนะฮะ
ครับครับ
เออบอกเออมึงนี่คัดมาไม่ผิดตัวจริงๆ
เออ
ได้ข่าวว่าวิ่งยังกับม้าเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยอันนั้นก็เป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่ภูมิใจว่าโอ้โหเสี่ยงนะ
ครับ ที่ภูมิใจ ครับ
ทั้งทั้งเสี่ยงด้วยทั้งภูมิใจด้วยแล้วก็ ว่าเราทำงานแรกๆที่นายที่นายคัดเรามา ทำงานด้านนี้นะเราก็ทุ่มเทเต็มที่ไม่ว่าจะเหนื่อยยังไงอะไรยังไงนะฮะเราก็ทำให้ให้นายได้รู้ว่าเออเฮ้ยที่กูเลือกมาเนี่ยมาทำงานนะ
ครับ ครับ
เอามาเป็นมือเป็นไม้ในการทำงานนะก็เลย
ให้รู้ว่าท่านเลือกมาไม่ผิดไม่ผิดคนและไม่ทำให้ผิดหวัง
ใช่ เราก็อยากจะทำให้ให้นายเห็นว่าเฮ้ยเราตั้งใจทำงานแล้วที่นายเลือกเรามาเนี่ยที่ดูเรามาให้เราหมุนตัวตั้งแต่วันแรกเนี่ยเราก็ยังจำภาพนั้นอยู่ว่าเฮ้ยที่เราหมุนตัวตั้งแต่วันแรกเนี่ยนายเลือกไม่ผิดนะที่จะให้ผมมาทำงาน
ครับ ครับ
มาทำงานด้านการสืบสวนปราบปราม แบบเนี้ยนะครับแล้วเป็นงานที่เราชอบแล้วเป็นสิ่งที่นายเขาก็เห็นมาตลอดว่าเฮ้ยเราตั้งใจจริงๆ
ครับ
นะครับนายก็น่าจะไว้ใจผมมากพอสมควรนะฮะ
อืมนะครับแล้วก็ไม่ผิดคนไม่ผิดหวังที่เลือกมานะครับ
ผมก็เคยบอกกับนายเพราะนายนายเลือกคนไม่ผิดหรอกครับผมก็กล้าพูดจริงๆครับผมเป็นมือเป็นตีนให้นายได้
ครับ ครับ
นะครับผมตั้งใจทำงานแล้วก็มีอุดมการณ์มีจุดยืน ที่จะทำหน้าที่ของตำรวจให้มันดีที่สุดแล้วเป็นความภาคภูมิใจของเราอะ
ครับ
เวลาเราแก่ตัวไปเนี่ยเราสามารถที่เอาเรื่องแบบนี้มาเล่าให้ลูกให้หลานให้เพื่อนให้ใครไปนั่งโม้ให้ฟังกันในวง เพื่อนฝูงอย่างเงี้ยเวลานานเจอทีมันก็เป็นความภาคภูมิใจของเราอะนะครับ
ครับ ครับ
ผมจะพูดอยู่ตลอดว่า ผม จะทำความดี
ครับ
ผมตั้งใจมีตั้งใจทำความดีผมทำเพื่อชาติและราชบัลลังก์เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้สิ่งที่ผมตั้งใจเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับทำให้ผมสำเร็จแล้วก็ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
ก็ก็จะยึดมั่นอยู่แค่ตรงนี้นะครับบางทีอย่างที่ที่พูดนะครับไม่ไม่เคยมีพระติดตัวเลยมีมีญาติมีพี่น้องมีเพื่อนฝูงที่หวังดีว่าเฮ้ยเห็นเราทำงานแบบนี้มันอันตรายมันเสี่ยงมันต้องมีนะต้องผมก็
ครับ
รับมาตลอด
ครับ
พวกให้พี่ให้ญาติให้ก็ให้ก็ยกมือไหว้แตะ แตะหน้าผากตัวเองไว้พอใครให้ก็ยกมือไหว้อธิษฐานแล้วก็แตะหน้าผากตัวเองไว้ก็เอาไว้ที่บ้านบ้างเอาไว้ที่รถบ้างแต่ก็จะ
ครับ
นึกถึง ตลอดว่าที่ใครให้อะไรมานะครับแต่เวลาทำงานเนี่ยหนึ่งผม
ครับ
จะไม่ประมาท
ครับ
แล้วก็ยึดมั่นในความถูกต้องก่อน
ครับ
คือคือต้องทำถูกต้องอ่ะ
ครับ
แล้วก็ กูกูทำความดีอ่ะ
ครับ
กูตั้งใจทำความดีอ่ะกูต้องปลอดภัย นะครับก็จะยึดมั่นอยู่แบบนี้ว่าเราทำมีสติ ทำด้วยความถูกต้องยึดหลักความ ยึดหลักกฎหมายไม่เอาเปรียบไม่รังแกไม่ไปข่มขี่ข่มเหงประชาชนหรือชาวบ้าน
ครับ
แล้วก็ยึดมั่นในความถูกต้องอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ก็ก็มองว่าหนึ่งละเราก็ด้วยยุทธวิธีเราก็ปลอดภัย
ครับ
ด้วยการร้องเรียนด้วยการที่ประชาชนจะมาร้องเรียนเราว่าเราทำสิ่งที่ผิดกฎหมายไม่ดีเราก็ไม่เคยโดนร้องเรียน
ครับ
เนี่ยครับก็เลยเป็นสิ่งที่ผมยึดมั่นในตรงนี้นะครับ
ก็ ท่านกำลังจะบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองท่านก็คือหนึ่งความดีความถูกต้องและทุกครั้งเวลาทำงานสิ่งที่ท่านต้องพกไปด้วยตลอดคือสติ
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ความไม่ประมาทนี่คือสิ่งที่คุ้มครองท่าน
ใช่ ใช่แล้วผมเคยบอกอีกอย่างหนึ่งเราต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์
ครับ
ผมเคย มีคนใหญ่ๆนะ
ครับ
นักการเมืองเคยเรียกผมเข้าไปนะ
ครับ
เข้าไปในห้องเย็นเลยนะจะย้ายผม จะย้ายผมไปอยู่สามจังหวัดชายแดนบ้างโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็ไปนะไปไปคุยท่านก็ เรียกเข้าไปในห้อง
ครับ
นะครับระดับนายพลเลยนะฮะเรียกเข้าไปในห้อง เขาบอกว่าเฮ้ยพี่จะย้ายเองนะเออก็ก็ก็บอกกับกับเขาว่า นายครับ
ครับท่านจะย้าย
ผม ครับท่านจะย้ายผมไปอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
ว่าผมไม่มีความยุติธรรมหรือทำอะไรไม่ถูกใจคนใหญ่ๆในบ้านเมืองอะไรก็แล้วแต่
ครับครับ
ผมก็เลยบอกกับท่านว่า ท่านครับ ผมเป็นหมาที่ซื่อสัตย์
ครับ
หมาตัวนี้ไม่กัดเจ้าของเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
นะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับที่เขา เสียภาษีหรืออะไรก็แต่มาให้พวกเราทำงานหน้าที่เนี่ยเพราะฉะนั้นผมจะต้องตอบแทนประชาชนเพราะฉะนั้นผม
ครับ ครับ
ไม่มีทางที่จะไปแว้งกัดหรือไปทำอะไรให้กับประชาชนต้องเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมมีความตั้งใจอย่างนี้
ครับ ครับ
เขาเลยชมมาว่าเฮ้ย
อืม
เออมึงมันเป็นข้าราชการจริงเว้ย
อืม
ในสิ่งที่มึงพูดว่ามึง จะเป็นข้าราชการเนี่ยนะมึงเปรียบตัวเองว่าเป็นหมาที่ซื่อสัตย์เนี่ย
ครับ ครับ
หมาตัวนี้ไม่กัดเจ้าของนะครับในฐานะที่เจ้าของเนี่ยคือประชาชนคือเจ้าของประเทศเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับที่ต้องมา
เสียภาษีให้เรา
เสียภาษีให้กับเราแล้วก็มา หวังพึ่งเราเพื่อความปลอดภัยเพื่อความสงบสุขในในในสังคมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากจะทำให้ประชาชนต้องมาผิดหวังอันนี้คือความตั้งใจจริงๆนะครับคุณโอ๊คว่าว่าเฮ้ยผมอยากให้ประชาชนหรือในสังคมเนี่ยมันสงบสุข
ครับ ครับ ครับ
ไม่อยากให้มีสิ่ง ไม่ดีหมายถึงว่าลักเล็กขโมยน้อยมันก็เริ่มจากยาเสพติดนั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ใช่
อะไรก็ได้ที่ผมช่วยประชาชนแล้วผมจะโดนโทรเยอะมากว่าคนนั้นอาละวาดคนนี้เพี้ยนยาบ้า
ครับ ครับ
คนนั้นพี่น้องประชาชนผมก็จะไปนะฮะทุกครั้งเขาจะโทรมาหาผมอย่างเงี้ยฮะนั่นคือสิ่งที่ผมจะต้องตอบแทน
ครับ
นะครับกับประชาชนอย่างที่ผมบอกสโลแกนผมยังเหมือนเดิม
ครับ
นะครับเพื่อชาติและราชบัลลังก์
<laughs> นะครับ
อันนั้นเรายังทำเพื่อเพื่อชาติอยู่
ครับ
นะครับเพื่อเพื่อเพื่อสังคมอยู่นะครับ
สุดท้ายนี้ท่านมานะฝาก ถึงท่านผู้ชมที่ชมรายการแล้วก็ฝากถึงตำรวจ รุ่นใหม่ๆนะครับที่กำลังนี้เติบโตมาในยุคโซเชียลนะครับเข้าใจนะครับว่าการทำงานตำรวจก็มีความกดดันก็มีการมีปากมีเสียงกับประชาชนทุกวันแต่ยุคนี้มันเป็นโลกโซเชียล
ครับ
คลิปที่เราเถียงกันคลิปเดียวบางทีคนเอาไปตัดต่อแค่คำพูดตำรวจบางคำแล้วเอาไปลงก็เสียหายทั้งองค์กร
ครับ ครับ
ท่าน มีมุมมองยังไงหรือว่าอยากจะพูดอะไรกับประชาชนกับตำรวจในยุคนี้ครับท่าน
ในฐานะที่ผมเป็นตำรวจมา ยี่สิบสาม ปีนะฮะปีนี้เข้าปีที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่านะครับตำรวจ นะครับ ที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ นะครับที่มีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของตัวเอง
ครับ
นะครับเป็นที่พึ่งได้ของประชาชนเนี่ยมีเป็นจำนวนมากเพียงแต่เขาไม่มีโอกาสที่จะมาพูดแบบผมนี่เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะ ฝากถึงพี่น้องประชาชนก็คือ นะครับ ให้เข้าใจบทบาทของหน้าที่ตำรวจปัจจุบันนี้ให้เราได้ได้รู้ว่า ในโลกโซเชียลก็แล้วแต่ เวลามีข่าวตำรวจออกไปเนี่ยมันไม่ใช่ตำรวจทั้งองค์กรมันไม่ใช่ตำรวจทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
นะครับตำรวจที่เขาตั้งใจตำรวจที่เขาดีๆเนี่ยมีเยอะก็ควรจะให้กำลังใจพวกเขา
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ที่อยากจะฝากให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้เข้าใจ
ครับ
นะครับบทบาทหน้าที่ของตำรวจ นะครับ
เอาสิ่งที่ฝากถึงตำรวจรุ่นใหม่ๆหน่อย
ตำรวจรุ่นใหม่ๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตำรวจเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับ ทุกคนเลยนะฮะมันเริ่มต้นจากที่ที่มีเรื่องนะ
ครับ
นะครับทุกคนเนี่ยพอเริ่มเป็นตำรวจเนี่ยด้วยเงินเดือนนะ
ครับ
มันน้อยอย่างผมเนี่ยนะครับเริ่มต้นเนี่ยทุกคนจะเป็นหนี้ถ้าเราไม่ได้มีอาชีพเสริมไม่ได้มีเป็นลูกเศรษฐีมาเก่ากันเราเป็นลูกชาวนาชาวราชนาอย่างผมเนี่ยนะ
ครับ
ครับเพราะนั้นเนี่ย เราต้อง รู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดการที่เรา มาเป็นตำรวจเนี่ยเรายอมรับอาชีพตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเราต้องอยู่กับมันให้ได้ นะครับเพราะว่าการที่เรามาเป็นตำรวจแล้วเราเริ่มต้นจากการมีหนี้มีสินเพราะอะไรไหมฮะหนึ่งเลยก่อนหน้านี้นะ
ครับ
เราต้องซื้อปืนเองเราต้องซื้อเสื้อเกราะเองเราต้องซื้อรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์เองเราต้องซื้อคอมพิวเตอร์เองซื้อโน้ตบุ๊กซื้ออะไรเองซื้อทั้งหมดมันก็เริ่มต้นจากการเป็นหนี้เพราะฉะนั้นพอเป็นหนี้เนี่ยมันไม่พอก็เริ่มจาก
ครับ
เป็นหนี้เป็นสินนะครับก็เริ่มต้องไป กู้หนี้ยืมสินแล้วก็มันเป็นช่องทางว่าเฮ้ยพอมีประชาชนหรือใครแล้วแต่มาชี้ช่องหรือมาให้มายัดเงินได้ทำให้ตำรวจพวกนี้ นะครับ มีความคิดที่จะต้องเอาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวมันก็ทำให้เกิดการที่ตำรวจประพฤติปฏิบัติไม่ชอบหรือทุจริตในหน้าที่ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มีความตระหนักนะครับยึดมั่นในความถูกต้องก่อน
ครับ
การที่จะทำอะไร ในหน้าที่ตำรวจแล้วแต่ให้นึกถึงความ ถูกต้องยึดหลักกฎหมายเป็นหลัก
ครับ
อันนี้ฝากน้องๆทุกคนเลยนะครับยึด ให้คิดว่าเราทำเริ่มตั้งแต่วันนี้เราทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
เราทำหน้าที่ไปทำไปเลยนะครับแล้ว กลับบ้านเนี่ย ขอให้นอนหลับ ถ้าเราไปทุจริต เราไป เรียกรับเงินชาวบ้าน
ครับ
วันนี้สมมติ หลังจากคุยกับคุณโอ๊คเสร็จเนี่ย
ครับ
สมมติว่าเย็นเนี้ยมีชาวบ้านมาหาผมแล้วผมไปจับยาหรือไปเรียกรับเงินเขาห้าร้อยพันหมื่นหนึ่ง
ครับ
นะครับผมถามหน่อย ว่าเวลาคุณเลิกงานแล้วสองทุ่มสามทุ่มคุณกลับบ้านเนี่ย นะครับ คุณนอนหลับไหม
ไม่ครับ
นอนไม่หลับ
กลัวเรื่องจะแตก
ใช่เพราะนั้นคุณนอนไม่หลับหรอกคุณก็จะไปเฮ้ยเมื่อกี้กูเอาเงินมาห้าร้อยกูเอาเงินเขามาห้าพันกูเรียกเขาไปหมื่นหนึ่งแล้วเขาได้อัดคลิปไว้เปล่า
อืม
เขาได้อัดเสียงไว้ไหม
ครับ
เขาแล้วมีกล้องวงจรปิดไหม
ครับ
แล้วพรุ่งนี้เขาจะไปแจ้งความหรือไปฟ้องนายไหมร้องกองปราบไหมว่าคนนี้เรียกเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันเนี้ยนะครับ
ไปร้องกองปราบอะไร ครับ
ให้ทุกคนตระหนัก ถ้าทุกคนอยากกลับบ้านแล้วไปทานข้าวกับครอบครัว แล้วก็หลับสบายคุณต้องเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่ที่ถูกต้องและยึดหลักกฎหมายเป็นหลัก
ครับ
อย่าไปเรียกรับอย่าไปทุบอย่าไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมายเพราะเวลาเนี้ย ไม่มี ชาวบ้านเขารู้แล้วเขานิดนึงเขาไปโพสต์แล้วไปโพสต์ลงสื่อลงโซเชียลลง
ครับ อืม ครับ
เฟซบุ๊ก ว่าตำรวจคนนี้เรียกรับนั่นคุณก็โดนแล้วโดนเรื่องโดนตั้งกรรมการโดนออกจากราชการ
ครับ ครับ
ผม อยากจะฝากอย่างนี้เลยนะฮะว่าคุณทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
ยึดหลักกฎหมาย นะครับ แล้วคุณก็กลับบ้านนอน หลับสนิท
ครับ
ตื่นเช้ามาก็ทำงานใหม่ก็ทำในสิ่งถูกต้องอีกแล้วแหละ
ครับ
นะครับมันก็จะมีความ สุขสบายในในครอบครัวด้วยทุกคนก็มีความสุขนะครับ
ครับ อืมนะครับก็ฝากเป็นแง่คิดนะครับสุดท้ายแล้ว ชีวิตราชการที่ท่านบอกว่า จะเติบโตหรือจะใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างปกติอย่างสงบสุขได้ก็คือไม่มีชนะปักหลัง
ถูกต้องครับ
ก็คือต้องไม่มีไม่ต้องมีความความถูกต้องไว้ก่อน
ถูกต้องเราต้องไม่ไม่มีแผลข้างหลังอ่ะไม่ใครจะมาใส่ร้ายใครจะมาแทงข้างหลังเราแต่เราไม่มีแผล
นะครับ ใช่ต้องมีแผล ไม่มีแผลมันก็สบายนอนหลับ
สบายท้ายคุณไปพูดเลยฮะคุณไปพูดกับโซเชียลไหนก็ได้คุณไปพูดกับ
ครับ
ผู้ค้ายาคุณไปพูดกับผู้บังคับบัญชาไปฟ้องเลยฮะ
ครับ
ไปฟ้องได้เลยแต่คุณไม่สามารถที่จะมาทำร้ายผมได้แน่เพราะผมไม่เคยไม่มีแผลไม่มีการที่จะมาทำผิด
ใช่ ครับไม่ได้ทำ ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเราก็สบายใจแล้วทุกครั้งผมกลับบ้านผมก็นอนหลับผมไม่ต้องมากังวลว่าพรุ่งนี้กูจะโดนเรื่องอะไรพรุ่งนี้กูจะโดนร้องเรื่องอะไรไม่มีครับไม่มีแน่นอน
ใช่ ครับ เพราะว่าถ้าเกิดนะวันนี้ไปเจอตรวจปัสสาวะเจอสีม่วงอ้าวน้องเอามาหมื่นนึงแล้วไปปล่อยกลับบ้านไป
โอ้โห ถูกต้อง
กลับไปบ้านเนี่ยไอเด็กคนนี้มันรู้จักผู้ใหญ่หรือเปล่า
ใช่
มันมันมันไปแจ้งกองปราบหรือมันมีคลิปอะไรหรือกล้องตรงนี้มันไปเปิดขึ้นมาเพราะ
ใช่เรานอนหลับไหมอ่ะนอนไม่หลับใช่ไหมฮะ
มันนอนไม่หลับ แล้วบาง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 คดีนะครับผ่านไปเป็นปีสองปีมาแดงทีหลังยังมีเลย
ยังมี
มาออกราชการย้อนหลังยังมีเลยนะครับ
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยึดเลยว่าคุณต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องก่อนเลย
เยอะ ครับ
นะครับแล้วคุณก็นอนหลับ
ติดกระดุมเม็ดแรกถ้าถูกก็
แค่นั้นเอง ถูกต้องก็ถูกตลอดใช่
ถูกทั้งแถว ครับอืม
มันอาจจะไม่มีเงิน ไม่ร่ำรวย บางคนคิดว่าเป็นตำรวจต้องร่ำรวยโอ้โหเป็นระดับนี้แล้วต้องมีเงินมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดหรอก
ครับ ครับ
อันนั้นคือยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานก็คือเรื่องของหน้าที่การงานที่เราทำไปแต่ว่าเรื่อง
ครับ
เรื่องเงินทองคุณมามองว่าเฮ้ยเป็นตำรวจแล้วคุณต้องรวย
ต้องขับซุปเปอร์คาร์
ไม่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีเพราะฉะนั้นผม
ครับ
พ่อแม่
ครับ
ยังเลี้ยงวัว ยังทำไร่
ครับ
ยังทำการเกษตรเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากให้
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนนะให้มีกำลังใจนะครับในการตั้งใจทำหน้าที่ไปเถอะ
ครับ ครับ
นะครับความดีเนี่ยที่เราทำเนี่ยมันสิ่งที่ตอบแทนมันจะช้าหน่อยแต่ผมเชื่อว่ามันตอบแทนแน่นอนครับ
ครับ อืมนะครับ สรุปนะครับความดีที่ทำมันตอบแทนช้าหน่อยแต่ถ้ายังคงอยู่ในเส้นทางความดีไว้วันหนึ่งมันตอบแทนแล้วมัน ส่งผล ส่งผลดีต่อเราแน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณเรื่องราวมันๆนะครับแล้วก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับตำรวจน้ำดียังมีอีกเยอะนะครับที่ปิดทองหลังพระและที่ไม่มีสื่อไหนได้ไปออกนะครับหากท่านมีเรื่องราวดีๆนะครับเรื่องราวที่เอามาเล่าแล้วอย่างเงี้ยแล้วเป็นอุทาหรณ์ว่าอ๋อ
ครับ
ให้น้องๆรุ่นน้องๆดูว่ายุทธวิธีในการจับคนร้ายเนี่ยแผนหนึ่งไม่ได้แผนสองยังไงถึงจับได้อะไรเงี้ยถ้ามีเรื่องดีๆและเป็นประโยชน์ต่อตำรวจรุ่นหลังหรือตำรวจหรือเป็นประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ที่ชมรายการติดต่อผมที่ ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับผมรับเองนะครับแล้วผมจะไปสัมภาษณ์ท่านเลย ไม่ไม่ไม่เกี่ยงหรอกครับว่าท่านอยู่จังหวัดไหนครับจะเดินทางไปสัมภาษณ์เอามาออกให้รู้ว่าตำรวจน้ำดีก็ยังมีนะครับ วันนี้ขอบคุณเรื่องราวสนุกๆมันๆจากลูกศิษย์มือปราบขุนดงนะครับที่ผมตั้งตั้งฉายาว่ามือขวาท่านเรวัตนะครับ ก็ มีทั้งบู๊ทั้งบุญสุดท้าย สิ่งที่เป็นคติธรรมก็คือถ้าเรายังคงอยู่ในความดีนั้นวันหน้ามันก็จะส่งผลกับเราแน่นอน ผมโอ๊ควีพีขอบคุณท่านพันตำรวจเอกมานะสำราญวงศ์
ครับ
ด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับหากท่านใดสนใจเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนรายการ โอ๊ค วี พี ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มสินค้าแบรนด์ต่างๆได้หมดเลยทุกชนิดนะครับยกเว้นเว็บพนันไม่รับนะครับท่านสามารถเอาสินค้ามาวางโปรโมทในรายการผมได้เลยนะครับติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ นี้ได้เลยขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนรายการ โอ๊ค วี พี นะครับ สวัสดีครับผม โอ๊ค วี พี นะครับตอนนี้ผมเปิดช่อง โอ๊ค วี พี ช่องที่สองทางช่อง YouTube นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้เพื่อนๆสามารถกดไปที่ลิงก์แล้วกดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้การติดตามแล้วก็ให้กำลังใจรายการ โอ๊ค วี พี ช่องแรกฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม โอ๊ค วี พี ช่องที่สองด้วยส่วนเรื่องราวจะสนุกและบันเทิงแค่ไหนเข้าไปดูในช่องสองได้เลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ